สวัสดีครับสำหรับนายหน้าทุกท่านนะครับ ถ้าอยากทำเว็บขายบ้านที่ดินนะครับ อสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะครับ มีในส่วนของตัวค้นหาด้วยนะครับ ปรับแต่งได้ทุกส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะขายให้เช่านะครับทำได้หมดเลยนะครับ นี่มีการ list สินค้านะครับ แบบนี้นะทำได้นะครับ แล้วก็แยกประเภทได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านพักตากอากาศ อพาร์ตเมนต์ คอนโด ออฟฟิศนะครับ หรือว่าเป็นร้านค้านะ สามารถทำได้เลยนะครับ มีฟอร์มติดต่อเราด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับ detail ต่างๆนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะ เป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถลงประกาศนะครับ แบบนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะให้เพื่อนๆของเรานะครับ ที่เป็นนายหน้านะครับ ทีมงานของเราเนี่ยสามารถมาลงประกาศแบบนี้ได้นะครับ ก็สามารถทำเว็บแบบนี้ได้เลยนะครับ ผมทำคอร์สออนไลน์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาแค่ สองพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เราจะเรียนกันนะครับในคอร์สออนไลน์นะครับ เป็นรูปแบบเว็บออนไลน์นะครับ สามารถเข้าเรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่จำกัดตลอดชีพเลยเนาะ นี่ตัวนี้นะครับ สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าไปซื้อคอร์สออนไลน์ได้นะครับ ที่เว็บนี้นะครับ โอ เค ดี ดอท คอม นะครับ หรือสอบถามผมมาได้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ ใครที่ไม่มีเวลาทำนะครับ แต่ว่าอยากได้เว็บเร็วๆเลยนะครับ ผมก็มีหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบให้ผมทำให้นะครับ แบบนี้เนาะ แต่ว่าใส่ข้อมูลเองนะครับ จดโดเมนชื่อเว็บเป็นของท่านเลยนะครับ แล้วก็มี host ให้ด้วยนะครับ พร้อมคอร์สเรียนนะครับ แล้วก็ธีมแท้นะครับ แล้วก็พร้อมให้คำแนะนำอีก สาม เดือนนะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย บาทเนาะ หรือจะให้ผมทำให้นะครับ มีชื่อเว็บนะครับ มี host ธีมแท้นะครับ เอาไปใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าต้องการเอาไปทำเองนะครับ เอาไปให้ทีมงานเรียนรู้กันนะครับ ก็คอร์สออนไลน์เนี่ยสามารถซื้อได้เลยนะครับ เรียนได้ออนไลน์จากทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ ราคาแค่ สองพันหกร้อย บาทเองนะครับ ทำเว็บแบบนี้ได้เลยนะครับ อลังการมากๆนะครับ ลูกค้าน่าเชื่อถือเนาะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ